ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้ เป็นโอกาสฟังธรรม พร้อมกันนี้ก็ เป็นโอกาสนั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนาพระพุทธเจ้านั่งขัดสมาธิ ใต้ล้มไม้โพ จึงได้สำเร็จโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก เราเกิดมาได้กราบได้ไหว้พระพุทธเจ้าเพราะท่านบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา บำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อันเราทุกคนจงพากันระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ทั้งสามรัตนตรัยนี้เอามาไว้ที่ใจ ใจเรารำลึกถึงอยู่เสมอ อันชีวิตของคนเหล่านี้ เป็นของมีค่าหาราคามิได้ วันคืนมันล่วงไปหมดไปสิ้นไปที่เรานับว่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสศุกร์เสาร์ วันหนึ่งคืนหนึ่งที่ผ่านไปนั้น อันความจริงวันคืนเดือนปีนั้นมันผ่านไปก็ไม่มีเรื่องอะไร แต่ว่าในขณะเดียว วันหนึ่งหมดไป คืนหนึ่งหมดไปนั้นไม่ใช่ว่าวันคืนมันหมด หมดจริงๆก็ชีวิตของคนเราทุกคน แต่เรามองไม่เห็น มันหมดไปตามวันคืนเดือนปี วันหนึ่งหมดไปก็เท่ากันกับว่าหมดชีวิตหมดอายุเราไปวันหนึ่ง คืนหนึ่งผ่านพ้นไป ก็หมดไป แต่ถ้าไม่ภาวนาก็หลงเพลิดเพลินว่าเราอายุยืนยาวคราวไกล ความจริงมันหมดไปสิ้นไป เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเวลา คนแก่คนชราหรือว่าพระแก่พระชรา หมดอายุสังขารไป หรือว่าดับขันไปดับเข้าสู่นฤพานก็ตาม นั่นแหละมันหมดไปสิ้นไปจริงๆวันหนึ่งหมดไปชีวิตก็หมดไป ไม่ใช่วันคืนเดือนปีมันหมดวันคืนเดือนปีหมดมันก็ มีอยู่เท่าเก่าไม่หมดไปไหน แต่ชีวิตของเราทุกคน อย่าไปเข้าใจว่า มันไม่หมดมันหมดไป ดูง่ายๆอย่างเราจุดธูป จุดเทียน เมื่อเราจุดแล้วไฟมันก็ไหม้ไป แสงสว่างก็ออกมา มันหมดไปเรื่อยลงไป ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เทียนเล่มนั้นหมายถึงเทียนเล่มเล็กเล่มน้อยมันก็หมดไปจริงๆจนไฟดับ ธูปที่เราจุดมันก็หมดไปหมดไป ผลที่สุดก็หมด อันชีวิตของคนเรามันหมดไปหมดไปแต่ว่า จิตใจ ของมนุษย์ปุถุชนคนเรานั้น มันมืดแปดด้านมืดสิบด้านมืดสี่ด้านไม่มองเห็นว่า ตนเกิดมาจากไหนก่อนที่จะมาถึงภพนี้ชาตินี้ ตายมาจากอะไร จึงมาเกิดนี่มืดไม่รู้ทั้งนั้น นี่แหละเมื่อเกิดมาแล้วมันก็หมดไปสิ้นไป คนที่ประมาทใน วัย ในอายุ มาสำคัญผิดว่าเรายังเด็กยัง หนุ่มอยู่ยังไม่แก่ชรา ความจริงมันแก่ชราไปทุกเวลาไม่ได้มีเวลาหยุดอยู่ เหมือนจุดเทียนแล้วมันไหม้แล้วหมดไปอย่างนั้น ความแก่ความชรามันไม่ได้หยุด ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่ได้หยุด แต่เราประมาท ไม่ภาวนาเพียรเพ่งดูตัวของตัวเอง โรคประขันธ์ มันแก่ชรามันชำรุดทรุดโทรม ไปอยู่เรื่อย จิตประมาท เลินเล่อเผลอเลอ ว่าเรายังเด็กยังหนุ่ม ยังแข็งแรงคงไม่ตายง่ายๆ เวลามันจะเอาเข้ามาล่ะ เจ็บไข้ได้ป่วย ขึ้นมาแล้ว เอาละวันนี้ ตกอกตกใจว่าตัวเองจะตายแล้วหรือ เขาเรียกว่าเหมือน เหมือนบึ้งตื่นเสียมเขา เวลาเขาไปขุดบึ้งตัวดำๆขุดไปถึงตัวมันเราก็ตื่นเต้นแหละ ว่าตัวจะตายเขาจะเอาไปกิน คนเราเมื่อยังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งๆที่มันเจ็บอยู่ไข้อยู่เป็นอยู่โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่ เพราะจิตไม่สงบไม่ตั้งมั่น คิดไปโน่นคิดไปนี่ห่วงคนโน่นคนนี่ เหมือนตัวตายจะได้เอา บุคคลอื่นไปด้วย เอาไปไม่ได้ ฉะนั้นอย่าไปปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่านไปพุทโธให้อยู่ในตัวในใจนี่ รวมจิตรวมใจเข้ามาดูสังขารร่างกายของเราที่ท่านว่า ชีวิตมันหมดไปหมดไปมันหมดจริงไหมดูให้มันเห็นด้วยสติปัญญา ถ้าจิตใจเราไม่เห็นมันก็ประมาท เพลิดเพลิน ลุ่มหลง หลงไหลในโลกไม่มีที่จบที่สิ้น ทั้งทั้งความแก่ความชราในตัวเราก็แสดงอยู่ ความเจ็บความไข้มันก็แสดงอยู่ ไม่ใช่มันสบายถ้าเราไม่ภาวนาดูก็ไม่รู้ เข้าใจว่าสบายอยู่ความจริงมันไม่ได้สบาย นั่งไปหน่อยหนึ่งก็ปวดแข้งปวดขามึนชาไปตามภาษามนุษย์ เดี๋ยวก็หิวน้ำเดี๋ยวก็ดื่มน้ำเดี๋ยวก็หิวอาหารเดี๋ยวก็ดื่มอาหารกินอาหาร เดี๋ยวก็ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย โรคประขันร่างกายเนี่ยมัน มีแต่เรื่องทุกข์ นั่งมากก็เป็นทุกข์นอนมากก็เป็นทุกข์ ยืนมากไปหน่อยก็เป็นทุกข์เดินไปมากหน่อยก็เป็นทุกข์ มันมีทุกข์มีแก่มีชรามีเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดกาล แต่จิตปุถุชนคนเรามันไม่กำหนดไม่พิจารณา ก็เลยให้ความประมาทมัวเมาเข้าใจผิดคิดหลงไป ว่าตัวเองไม่แก่ไม่ชราไม่มีโรคมีภัย ไม่ทำความเพียรภาวนาละกิเลสในใจให้มันหมดไปสิ้นไป ในใจมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนั้นท่านว่าเหมือนกับไฟลุกอยู่ ธรรมดาไฟลุกนั่นมันไม่ใช่เย็นมันร้อน มันร้อนมันไหม้ ในใจมนุษย์ไม่ใช่มันเย็น มันร้อนอยู่อย่างนั้น ร้อนด้วยอะไร ราคะกินาไฟคือราคะ ไฟคือราคะตัณหาในใจมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนั้น ไม่มีเวลาดับ มันลุกอยู่อย่างนั้นแหละไม่ ร้อนอยู่กระวนกระวาย ภาวนามันก็ไม่ดับละมันก็ไม่ได้ ไฟไหม้หัวใจ ไฟลุกไหม้หัวใจของตัวเองไม่ดูไม่ภาวนาไม่ดับ เดี๋ยวก็ไฟความโกรธความไม่พอใจคนนั้นพูดอย่างนั้นผู้นี้ทำอย่างนี้ไม่พอใจ ไฟโทสะจริตนั้นก็เป็นไฟหม้อนรกหม้อหนึ่ง ไหม้หัวใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอยู่ ยังดับไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ทุกคนที่นั่งภาวนามันยังดับไม่ได้ดูที่ไฟมันไหม้ ไฟราคะมันไหม้ ไฟโทสะมันไหม้ไฟโมหะมันไหม้ คือไม่ใช่มันเพิ่งมาเกิดไหม้ มันไหม้มาตั้งแต่ อเนกชาตินับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ได้แล้ว มันไหม้มาอย่างนี้แหละ แล้วไม่รู้จักดับดับไม่เป็น รู้จักแต่ ให้มันเกิดไฟขึ้นมา เหมือนกับว่าไฟมันลุกแล้วเอาหลัวเอาฟืนเอาน้ำมันเชื้อเพลิงใส่เข้าไป รู้จักอย่างนั้นแต่วิธีการจะดับไฟราคะโทสะโมหะนั้นมันไม่มี ไม่อยากดับด้วย อยากจะให้มันไหม้ท่วมหัวเลอะอยู่นั่นแหละ ให้นั่งภาวนาก็ขี้เกียจ ปล่อยให้ไฟราคะไหม้หัวใจ ปล่อยให้ไฟโทสะไหม้หัวใจ ไฟความโกรธไหม้หัวใจยังว่าตัวฉลาดอยู่ ฉลาดอย่างไร ดับไฟราคะโทสะโมหะไม่ได้ ชื่อว่าเป็นคน เป็นปุถุยโน เป็นปุถุชน หลง หลงไฟราคะ หลงไฟโทสะ หลงไฟโมหะ เหมือนไฟมันลุกไหม้ไผ่ไหม้อะไรมันแตกป่งปังป่งปัง คือว่าไฟมันลุกไหม้ ไฟราคะโทสะโมหะ ไฟความโกรธความโลภความหลง มันไหม้ใจมนุษย์ ไหม้ขึ้นไปจนเมืองสวรรค์ชั้นฟ้าก็ไฟราคะโทสะโมหะ ไหม้ขึ้นไปจนถึง ชั้นพรหม ชั้นพรหมก็ไฟราคะโทสะโมหะไหม้อยู่อย่างนั้นแหละ ไม่รู้จักดับ ดับไม่เป็นดับไม่ช่าง ให้นั้นให้ พากันดับ ดับก็คือระวังตา ไม่ให้หลงไปตามตาในเมื่อเวลาเห็นรูป รูปสวยรูปงามมันงามไปแค่ไหนเพียงใด กำหนดพิจารณาดู ให้รู้ด้วยใจ ผู้อื่นบอกสอนนั้นมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น จิตใจของตัวเองต้องเพ่งมองให้มันเห็น ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทรงสอนไว้ ถ้าเราจำแต่คำพูดภาษาท่านว่าปริยัติธรรม ธรรมที่ควรจดจำเท่านั้น ปฏิบัติธรรมเอามาเพียรเพ่งพิจารณา จนสอนจิตสอนใจได้ ดับไฟราคะได้ ดับไฟโทสะได้ ดับไฟโมหะได้ จึงชื่อว่าปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม ดับกิเลสได้เป็นธรรม ดับกิเลสไม่ได้ก็อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวร อยู่ในใจ มันร้อนเป็นไฟอยู่ ต้องดับ ต้องละ ต้องดับ ไม่มีใครจะไปดับให้ได้ พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าเองท่านก็ตรัสว่าเราตถาคต ไม่ใช่ผู้จะไปดับไฟราคะโทสะโมหะให้พวกท่านทั้งหลาย ไฟราคะโทสะโมหะมันมีอยู่ในใจของพวกท่าน ท่านจงดับเอง ถ้าไม่ดับมันก็ ร้อนอยู่นั่นแหละ ไหม้เป็นไฟหม้อนรก ลุกไหม้มาตั้งแต่อเนกชาติ แล้วยังจะไหม้ต่อไปข้างหน้าไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าไม่ภาวนาละกิเลสไม่ดับเหตุของมัน ดับเหตุก็รวมใจให้มาสงบตั้งมั่น ให้มันแน่วแน่มั่นคงอยู่ในหัวใจนี้ กิเลสโลเล พระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลาย ท่านละได้ ตาเห็นโลกท่านก็ไม่โลเล ท่านมองเห็นว่าโลกเต็มไปด้วย ชราพยาธิ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ ถ้ามีอะไรมาถูกต้องผิวหนังเป็นคมเป็นของแหลมเข้าไป เลือดมันจะไหลออกมาทีเดียว ถ้าถูกเส้นเลือดใหญ่มันก็ไหลโจกออกมา ดีบดีตายไปเลย นี่แหละมันสวยงามที่ไหน รูปขันธ์ไม่ว่าเพศหญิงเพศชาย ก็คือว่ามีทวารทั้งเก้า เป็นที่ไหลเข้าเป็นที่เทออก ซึ่งของโสโครกปฏิกูล ก็คือว่าในร่างกายของมนุษย์คนเหล่านี้ มีบาดมีแผลอยู่ตั้งเก้าแห่ง มีบาดแผลตั้งเก้าแห่งยังจะมาสำคัญผิดคิดว่าเป็นของทนทานหรือ ไม่มีทาง เดี๋ยวก็ไหลเข้าไป บริโภคอาหารเข้าไป เดี๋ยวก็ไปถ่ายเททิ้ง มันวนเวียนอยู่ในเรื่องอันเก่าอย่างนี้แหละทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เกิดจนแก่ ตั้งแต่แก่จนถึงวันตายวันหมดลมหายใจ หมดลมหายใจลงไปก็จบไปเสียชาติหนึ่ง แต่มันไม่จบอยู่แค่นั้น ถ้าไม่ภาวนาละกิเลสให้มันจบก่อน อันมันจบรูปร่างกายแตกดับนั้นมันชาติหนึ่งมันก็ตายหนหนึ่งก็หมดแล้ว อะไรมันไม่หมด จิตน่ะ จิตใจดวงผู้รู้ผู้หลง หลงไหลในรูปหลงไหลในเสียงหลงไหลในกลิ่นหลงไหลในรสอาหารการกิน หลงไหลในสิ่งที่มาถูกต้องร่างกายเย็นร้อนอ่อนแข็ง หลงไหลไปตามธรรมารมณ์ในจิตในใจนั่นแหละ ไฟมันไหม้อยู่ที่ตรงนี้ ไฟไหม้อยู่ในหัวใจจะไปหาดับที่อื่นไม่ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าให้โอปนยิโกน้อมเข้ามารวมเข้ามา มาดับไฟราคะที่นี้ ที่นี้หมายถึงจิต ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ มาดับที่นี่มาละที่นี่มาดูที่นี่ว่าอะไรมันเป็นอะไรอยู่นี่ ถ้าไม่รวมไม่สงบเข้ามาไม่มาตั้งอยู่ภายใน ไม่เห็นไม่รู้ หลงไหลไปอย่างนั้น หลงจนไหล ใจไม่หยุดไม่อยู่ เพราะมันไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นโทษไม่เห็นภัย เข้าใจว่ามันดิบมันดีอยู่ ดีที่ไหน วันคืนเดือนปีหมดไปชีวิตมันหมดไปจริงๆ แก่ชราเรื่อยไปเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่อยไป ตาย เรื่อยไป ตายที่มันปิดบังไม่ค่อยเห็นถ้าคนอื่นตายหรือตัวเราจะตาย ทะเลอทะล่า ไม่อยากตาย ถ้ามันจะตายจริงๆไม่อยากตายมันก็ตาย เพราะคนเรา ไม่มีสิทธิ์อำนาจใดจะไปกัน ไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ กันไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ได้ ยิ่งจะไปกันให้มันไม่ตายนั้นไม่ได้ ตายบางอย่างมันตายอุปัตวเหตุเวลามันจะตายมาปุ๊บปั๊บก็ตายแล้ว ยังไม่ได้สั่งเสียใครทางนั้นตายไปเสียก่อน นี่แหละจงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่า จงนึกภาวนา ทุกอย่างนั่นแหละ ท่านก็ยกมาว่าให้นึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจ คือนึกให้ได้เตือนจิตใจนี้ได้ทุกเวลาว่าต้องตายแน่ๆนะ จิตอย่าได้ประมาท เมื่อนึกถึงความตายได้ความแก่ความเจ็บอะไรต่อมีอะไรมันก็นึกได้ จิตมันก็ไม่หลงเรียกว่าภาวนาได้ มีสติมีสมาธิมีปัญญา ตัดกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ ในจิตในใจของตนให้มันเด็ดขาดลงไป อย่ามาโลเลไปโลเลมาฟุ้งซ่านรำคาญ เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ทุกข์ไม่ร้อน พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายท่านไม่ทุกข์ไม่ร้อน เพราะท่านภาวนาละกิเลส เราทุกคนก็ให้ระลึกถึง มรณะภัยความตายมันมาทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจจะได้ตื่นตัวขึ้นมา ลุกขึ้นภาวนา มรณังเมภวิสติเราต้องตาย ฉะนั้นอุบายโดยย่นย่อนี้เมื่อเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟังแล้วก็อย่านิ่งนอนใจ จงพากันตื่นขึ้นลุกขึ้น อย่ามาเอาความสุขความสะดวกสบายแค่เนื้อหนังมังสังกระดูกเส้นเอ็นนี่เลย สุขที่แท้จริงพระพุทธเจ้าให้คือ จิตใจสงบตั้งมั่นมี